ครับกลิ่นปากของเราเนี่ยเกิดจากการอักเสบภายในของ เหงือกของฟันของรากฟันเวลาอักเสบมันจะมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปร่วมวงกินโต๊ะโดยเฉพาะเยื่อบุ เหงือกเยื่อบุฟันของเราที่อยู่ลึกๆเนี่ยถูกแบคทีเรียเข้าไปมันก็จะเกิดกลิ่นบูดเน่าขึ้นมา และมันก็จะออกทางปากของเรา แต่เราไม่มีโอกาสที่จะเอาแบคทีเรียเหล่านั้นออกมาได้เลยเพราะว่ามันอยู่ลึกในซอกที่เป็นโพรงของฟันที่มันผุแล้วกลิ่นปากมันก็จะ ออกมาตลอดเวลาเราจะดับกลิ่นปากด้วยวิธีใช้ลูกอมหรือน้ำยาฉีดพ่นให้มีกลิ่นหอมมันก็ดับได้ชั่วคราว แต่ถ้าเราจะกำจัดกลิ่นปากได้โดยตรงก็คือต้องไล่แบคทีเรียที่มันไปทำให้เกิดการเน่าบูดเน่าเหม็นอยู่ภายในโพรงของฟันนั่นเอง โดยการใช้น้ำยาบ้วนปาก InterClean ที่มีตัว ยากานพลูซึ่งเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติเนี่ยเข้าไปทำลายแบคทีเรียล้างแบคทีเรียได้หมดเลยทำให้กลิ่นปากไม่มีทั้งวันการดูแลกลิ่นปากเนี่ย จะต้อง ทำความสะอาดที่ถูกวิธีคือใช้กานพลูแต่กานพลูนี่มีอยู่ใน InterClean แล้วมันก็เลยใช้ได้พอดีกันครับ
คุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากกินปากปวดเหงือกปวดฟัน
ครับ
เรามีตัวช่วยดีๆกับโปรโมชั่นดีๆที่วันนี้จะมอบให้ค่ะ
ใช่ครับโปรโมชั่นของเรานะฮะจากปกติขวดละ350 บาทนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะฮะชุดใหญ่เลยนะครับซื้อ3นะฮะแถมถึง2นะครับในราคา 1,050 บาทนะครับแล้วก็มีชุดทดลองด้วยนะฮะชุดทดลองของเราเนี่ย2ขวดนะฮะแถม1ขวดนะครับในราคา700 บาทครับ
โทรกันเข้ามาได้นะคะ 0853458833 0853458844 นะคะ สแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะคะ ย้ำโปรอีกหนึ่งรอบค่ะ ราคา 1 ขวด
350 บาทครับคุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อนะครับแบบชุดของเรานะฮะซื้อ3แถม2เนี่ยจ่ายในราคา 1,050 บาทได้ไปถึง5ขวดนะครับ
ค่ะชุดเล็กคือ
ชุดเล็กของเรานะฮะในราคาเนี่ย700 บาทนะคุณผู้ชมซื้อ2แถม1นะฮะได้ไป3ขวดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้ 0853458833 กับ 0853458844 ค่ะ